สวัสดีครับ ตอนนี้ เที่ยงสิบเก้า ปกติงานจะอยู่ ตรงนี้ใช่ไหม แต่ว่า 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 แต่ว่าครั้งนี้จัด ตรงกับ Blackpink นะครับผมก็ ก็เลยมูฟไปทางนู้นแทน ก็ว่าเขาเรียกว่าไง ก็ต้องแบ่งสถานที่กันใช้เนาะ ก็ไปรับตรงลานหน้าหัวหมากนะครับ ก็เดี๋ยว ไปเข้างานกันนะครับผมสำหรับ Garmin สองพันยี่สิบห้า ปีนี้ ซึ่งผมขอบอกตามตรงว่า ผมไม่ได้ซ้อมมาสามวันแล้วอะ เพราะว่า ป่วย แล้วแบบ ก็ค่อนข้างจะแบบ จะมาวิ่งเอาท็อปร้อย ประมาณหนึ่งเออ ก็อยากจะทำให้ได้ ก็ประเมินสถานการณ์ตัวเองแล้วว่าถ้ามันไม่ไหว ก็จะ ดี เอ็น เอส ครับ แต่ว่าเหมือนแบบเออ ก็ วันนี้ตื่นมาก็ร่างกายดีขึ้น feeling โอเค ก็เลยแบบเออ มา มารับบิดก่อน เออ แล้วก็คิดว่าคิดว่าคงวิ่งแหละนะครับ คงเป็นอีกงาน ที่พลาดไม่ได้นะครับ ผมสำหรับสำหรับ Garmin นะครับ แล้วก็ปีนี้ไม่ได้แจกหมอนนะ ปีนี้แจกเป็น แจกเป็นผ้าห่มนะครับ ผมก็ เปลี่ยนบ้างนะครับผม <laughs> ก็เดี๋ยวไปดูกันว่างานมีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งงาน Garmin ก็ ผมวิ่งมาสองปีแล้ว ก็คือปี สองพันยี่สิบสาม แล้วก็ สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็ปีนี้เป็นปีที่สามนะครับ สองพันยี่สิบห้า ก็เวลากดลงมาเรื่อยๆนะครับ ปีแรกก็ ชั่วโมงปลายๆ ชั่วโมงห้าสิบกว่าอะไรเงี้ย แล้วปี ที่แล้วชั่วโมงสี่สิบสาม แล้วก็ ปีนี้น่าจะลงอยู่นะครับ รูทก็ยังเป็นรูทเดิมเนาะ ก็ยังแบบ ทำได้เหมือนเดิม ก็เดี๋ยวไปดูกัน เฮ้ย คนมาเยอะมาก คนมาเร็วมากอะ เร็วปะ มีของลดนะครับ Let's go. ก็ เดิมๆเนาะก็คือมันก็จะมีแบบร้าน นู่นนี่นั่นแหละ แบบว่าซื้อของเพิ่มเติมจงเจลอะไร ใครขาดอะไรก็มาเติมนะครับ แล้วก็มี photo booth แล้วก็มีต่างๆ ก็มา ดูกันได้นะ มันก็ลงมาจากข้างบนเนาะ มันก็มาตรงลานนี้แทน นะครับ เดี๋ยวเดินวนหนึ่งทีแล้วก็ค่อยไปรับบิน
ที่บูธเฟอร์น่านะครับ คิว อาร์ code นะครับรับผ้าฟรีนะครับพี่ รับ sport travel ฟรีครับผ้าแดงครับพี่ผ้าแดงฟรีนะครับ สองปีสองเดือนนะครับพี่ผลิตจากรัฐก้อน ยู เอส เอ นะครับผสมเกาหลีไทยนะครับพี่ และก่อนหน้าที่บูธฟอรีน่านะครับแค่สแกน คิว อาร์ code ให้เราเท่านั้นนะครับพี่ เรามี staff พร้อมบริการนะครับพี่ในบริเวณบูธนะครับพี่ แวะนั่งก่อนแวะนั่งก่อนได้นะครับพี่ครับแวะนั่งก่อนได้แค่สแกน คิว อาร์ code เท่านั้นครับรับไปเลยครับห้า Sport Gravel ฟรีนะครับพี่ เฉพาะงาน Garmin
นะครับ รับบิบ Let's go. ก็รับบิบเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น trick ของผมนะ คือมันไม่ใช่ trick หรอกมันแบบว่าถ้าเรา รับ bib เสร็จแล้วอะไรเงี้ย รีบกลับไปพักผ่อน รีบกลับไปกินข้าว รีบกลับไปเตรียมตัวดีกว่านะครับผมไม่ต้อง hang นานสำหรับ Expo อะไรเงี้ย เพราะว่า เราจะได้ save พลัง save กำลังเราด้วยนะครับผม เพราะว่าพรุ่งนี้เราก็แบบจะได้ใส่กันเต็มที่เนาะ ครับก็ มันก็ย้ายลงมาจากสนาม ราชมังนะครับผม เพราะว่าติดคอนเสิร์ต ก็เลยย้ายมาอยู่ตรงนี้แทน นะ เห็นไหมนะ ก็คือจะปล่อยตัวตรง หน้าสเตเดียม หัวหมากนะครับ ปล่อยตัวหน้าสเตเดียมหัวหมาก แล้วก็แล้วก็กลับมาจบที่สเตเดียมหัวหมาก ก็ไม่ได้ แปลกมาก เพราะว่าก็ปกติก็ หลายๆงานก็ใช้ใช้จุดสตาร์ทจุดนี้นะครับผมก็ โอเค เนาะ เข้าใจได้ เพราะว่า คอนเสิร์ตก็ ใหญ่อยู่ นะครับ เอาละไปกลับบ้าน พักผ่อน ฮึบ ถึงบ้านแล้วนะครับ ก็จัด race kit เสื้อ Yapster Alpha Fly Personal Best Shock Garmin สองสี่เจ็ด Privo แล้วก็ Amino ส่วนอันนี้อยู่บ้านนะครับ ก็ แหละรีบพักรีบนอน แล้วก็ไปลุยกันพรุ่งนี้ ครับ ตื่นแล้ว ตอนนี้ก็ ถึงแล้วจอดรถแล้วตีสองสิบห้า ทำไมมันรู้สึกว่าคนมันเยอะกว่า ปีที่แล้ว มันแบบ ปกติมาตีสองครึ่งอะไรเงี้ยยังแบบยังหาที่จอดรถได้แต่นี่แบบมันลามออกไปข้างนอกแล้วอ่ะ <coughs> นี่ตัดสินใจแบบมาตอนประมาณแบบ ตีหนึ่งปลายๆอ่ะ เออ ก็ตัดสินใจถูก งงมากคนเยอะมากงงเลย อ่ะไปตรงงานกันดีกว่าครับ ก็
เดี๋ยวจะมี
Alpha Fly
แข่งขันนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนมาพร้อมกับ
มาครับเรามาดูว่า
พลังอันเปี่ยมล้นแน่นอนนะครับวันนี้ทุก
หลังเส้นมีอะไรบ้าง
ทุกคนกำลังจะก้าวเข้าสู่
เริ่มต้นที่
เอ็ม ที บี แล้วก็ก้าวเข้าสู่อีกหนึ่งบทบาทนะครับของนักวิ่งหน้าใหม่ก้าวเข้าสู่
ชาตราเมอร์
แล้วต่อไปนะคะกับ Shokz นะคะอันนี้ทุกคนรู้กันดีอยู่แล้วนะคะสำหรับสาย Entertainment
นักวิ่งที่น่าจะเชี่ยวชาญมากขึ้นนะครับแล้วก็วันนี้มาพร้อมกับตัวนาฬิกา
อ่ะ
หรือใครที่รู้สึกว่าเสียงเพลง
Garmin ด้วยนะครับยังไงต้อนรับ
มันกำลังจะตีกันสองฝั่ง
อาจจะมาพอดแคสต์เลยว่ะวิ่งก็ได้นะคะ อะไรต่างๆก็ตามที่เป็นในเรื่องของ Entertainment นะคะ Shokz สามารถทำได้
อ่ะ มีไก่สเต๊ะ
กับหูฟังคุณภาพเสียงระดับพรีเมียมกับเทคโนโลยี Open Ear นะคะฟังสบายปลอดภัยทุกการออกกำลังกายนะคะ แล้วก็ต่อไปกับ
ดูนะ
Florina ค่ะ เป็นแบรนด์ผ้าขนหนู แล้วก็ชุดเครื่องนอนสัญชาติไทยที่ใส่ใจสุขภาพ ผ่านการพักผ่อนที่ช่วยฟื้นฟูสมดุลให้กับร่างกายและใจได้ด้วย
ยาวไปถึงนู่นอ่ะ
Florina นั่นเองนะคะ ซึ่ง Florina วันนี้เนี่ยเขาก็เป็นผู้ที่
ของกินเยอะอยู่
ลงต่อได้เลยนะครับในช่วงเวลาไม่เกินครึ่ง
ได้จัดทำนะคะกับผ้า finisher
แล้วก็เดี๋ยว
ชั่วโมง นะครับ
ถ้าปวดก็มาตรงนี้ได้
นะคะสำหรับสิบกิโลเมตร
ผู้สำหรับนักวิ่งขาแรงที่คิดว่าตัวเองจะได้รางวัลนะครับเตรียมในเรื่องของสำเนา
แล้วก็ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งกิโลเมตรนะคะ ส่วน Anytime Fitness นะคะวันนี้กับ
หรือว่าบัตรประชาชนยืนยันตัว
เยอะอยู่
Anytime Fitness ที่เปิดตลอด
ตนด้วยนะครับแล้วก็เข้ามา
คือตอนเนี้ย
ค่ะ
เอ็กซ์โปมันอยู่ตรงนี้
เช็คได้ที่ leaderboard นะครับ
นะคะสามารถเริ่มได้ตั้งแต่วันนี้
ใช่ปะ
หรือจะเป็นในเรื่องของเช็ค
แล้วก็วันนี้ยัง
top ร้อย
แต่ว่า
จากหมายเลข bib นะครับใน
เส้นชัยกับจุดสตาร์ทมันอยู่ฝั่งนู้น
ให้กับนักวิ่งนะคะในอันดับ
เอ่อ bib ที่คุณติดไว้อะจะมี คิว อาร์ code นะครับ
หนึ่งถึงสาม อีกด้วยนะคะ
แล้วก็เช็คไว้นะครับเป็นผลของ Official อย่างไม่เป็นทางการนะ
ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าในอันดับไหนที่จะได้รับรางวัลนี้กันไปจากนี่ค่ะ
ก็ยังอยู่ว่าในโซนเดียวกัน
จะมี trick นิดนึงครับเวลาคุณเข้ามาแล้ว
นะครับ
ประมาณห้านาที
ก็ยังดีนะ
ค่อยสแกนดูนะฮะอันดับของคุณตรงไหมอันดับ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ งานการมินนะครับผมก็ ค่อนข้างเอ่อ เอาเรื่องประมาณหนึ่งก็เป็นแบบทดสอบแบบหนึ่งแล้วกันที่ที่ได้เจอนะครับในในครั้งนี้นะครับผมก็เอ่อ ลากตัวเองจนจบจนได้นะครับผมก็เดี๋ยวค่อยเล่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับอืมก็ขอบอกอย่างนี้ก่อนว่า มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับผมสำหรับตัวผมเองนะก็คือ ถ้าใครตามตาม account ผมก็จะรู้แหละว่าผมก็โพสต์อัปเดตเป็นเรื่องของ อาอาการไข้หวัดที่ผมโดนไปนะครับ ซึ่งแบบ ก็ค่อนก็บอกยอมรับตรงๆว่าแบบเออก็เสียดายมากนะครับสำหรับ สำหรับงานนี้เพราะว่าก็เป็น race ที่ค่อนข้างจะตั้งใจมากในการแบบจะมาวิ่งเนาะซึ่งแบบ performance ของเราตอนนี้มันแบบก็ใกล้มาราธอนด้วยนะครับ มันก็เลยแบบค่อนข้างจะแบบใกล้ๆจุด peak ประมาณหนึ่งของตัวเองอะไรเงี้ยแล้วก็ด้านมาโดนไข้หวัดช่วงนี้พอดีก็เลยแบบ มันแรงมันก็เลยตกไปเลยนะครับผมก็ <coughs> เอ่อ เล่าไทม์ไลน์นี้ก็คือผมไปซ้อมวันจันทร์ ซึ่งวันจันทร์อ่ะเป็น เป็น Session ที่ค่อนข้างจะหนักประมาณหนึ่งก็คือวิ่ง เอ่อ เป็นแบบ progressive tempo ลงมาก็คือแบบสามารถวิ่งได้จบก็คือแบบเอ่อไล่ตั้งแต่สี่ครึ่งลงมาสี่สองศูนย์ลงมาสี่หนึ่งห้าอะไรเงี้ยซึ่งแบบเราเนวหมดปุ๊บระยะเอ่อระยะทางสิบกิโลอะไรเงี้ยก็เลยค่อนข้างมั่นใจเสร็จปุ๊บเราไปซ้อมวันอังคาร ปั๊บ ตอนเช้าพอวันอังคารกลับมาปุ๊บ เริ่มมีอาการตัวร้อนเกิดขึ้นนะครับแล้วก็แบบจากนั้นก็คือแบบลง อาการแย่เลยก็คือแบบว่าตัวร้อนตัวสั่นนะครับแล้วก็แบบว่าไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวนะผมก็เลยแบบอืม เป็นไข้แล้วก็เลยหยุดไปเลย เนาะก็เป็นไข้แบบหนักมากก็คือแบบทำอะไรไม่ได้เลยอะไรเงี้ยแบบ เอ่อไม่ได้ทำอะไรเลยประมาณแบบสามวันเลยแล้วก็แบบอังคารพุธพฤหัสศุกร์ นะครับแล้วก็วันเสาร์ก็คือแบบก็ตอนแรกจะไปแบบจ็อกจ็อกก็แบบไม่เอาดีกว่าก็เลยแบบว่าไป ไปกายภาพแทนพอกายภาพเสร็จปุ๊บ เอ่อ ก็เลยไม่ได้กะจะทำอะไรเลยก็คือรอวิ่งวันอาทิตย์อย่างเดียวซึ่งแบบมันก็ ก็เขาเรียกว่าอะไรก็ คิดไว้ประมาณหนึ่งว่าร่างกายเราน่าจะแบบ ไม่พร้อมเออสำหรับงานนี้แล้วอะไรเงี้ยเพราะว่า เอ่อไข้หวัดมันรบกวนเยอะมากจริงๆ นะครับก็เลยแบบโอเคก็ลองไปดูก่อนอะไรเงี้ยก็เลยแบบอ่ะพอถึงวันงานจริงๆก็คือก็ตามสภาพก็คือก็ไม่รู้จะโทษอะไรเลยแบบเออมัน มันเป็นอุบัติเหตุแล้วกันที่ที่เกิดขึ้นสำหรับเรานะครับผมก็เสียดายมากๆนะครับผมเพราะว่า performance ตอนนี้ก็คือเออมันก็สามารถเอา top ร้อยได้แหละแต่แบบเออมันมันดันมาป่วยซะก่อนก็เลยแบบอดไปนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรก็การมินก็คงวิ่งทุกทุกปีนะครับผมแล้วก็ก็ น่าจะได้แหละสักครั้งหนึ่งนะครับก็เดี๋ยว ค่อยว่ากันนะครับสำหรับสำหรับครั้งหน้า เนาะ ก็ <coughs> อาจจะไม่ได้ถ่ายมากนะครับในเรสอะไรเงี้ยก็เพราะว่าแบบเออร่างกายเราก็ไม่ไหวด้วยก็คือเปิดตัวมาปุ๊บใส่ไปปั๊บแล้วก็แบบ โอเคก็คือแรง เราพยายามคุมไป ให้เพจเป็นเพจแข่งของเราเนาะแล้วก็พยายามคุมไปให้มันได้อะไรเงี้ยแล้วก็ เอ่อ คุมไปได้ประมาณสามกิโล เสร็จ ก็คุมอยู่ที่ประมาณสี่สองศูนย์นะครับผมก็ เคาะไปเรื่อยๆจนกระทั่งแบบเข้าสู่โลที่สาม มันแบบ คืออาการหมดแรงตอนแบบ healthy กับอาการหมดแรงตอนคนไม่สบายมันแบบคนละเรื่องกันเลยแบบมันไม่เหมือนกันเลยคือ เอ่อ heart rate มันยังไหวอยู่เออก็อยู่มาแบบร้อยเจ็ดสิบอะไรซึ่งแบบปกติเราโฮได้เราแบบไปปลดล็อกอะไรเรามาเรียบร้อยมาโฮได้แต่ว่า เหมือนรู้สึกแบบว่า รู้สึกไม่ค่อยดีอะร่างกายแบบไม่ไม่ดีไม่เราก็ไม่พร้อมเออก็เลยแบบเออตัดสินใจว่า ไม่ฝืนแล้วกันนะครับเออมันมันไม่ได้เหมือนว่า วันนี้ร่างกายเราพร้อมวันนี้แบบโอเคแล้วแบบมันเป็น mindset ที่มัน วิ่งไม่ได้นะเออแต่มันอันนี้มันเป็นแบบเออร่างกายเราแบบยังไม่หายร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยมันก็เลยแบบว่าโอเคมันมันเจออาการรบกวนอะไรเงี้ยอืมก็ เออเลย ค่อยๆเคาะมาครับก็เลยแบบในจุดจุดมีจุดหนึ่งก็คืออยากยอมแพ้เลยแบบยอมรับจริงๆว่าแบบ โอ้โหออกมาสามโลเองอะแล้วแบบเราจะต้องไปลากสังขารวิ่งต่อไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยหรอแบบก็ เออสปิริตแล้วกันแบบเออสำหรับงานนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าเออก็แบบ เออไม่อยากให้ไม่อยากให้นี่ด้วยอะไรเงี้ยก็เลย โอเคเราเราฝืนไปต่อเพื่อที่จะแบบว่าให้มัน complete นะผมก็เป็นแบบ sportsmanship ของเราแหละเออที่ที่มางานนี้นะครับผมก็ลากจนจบนะครับผมก็เข้ามาสองชั่วโมงยี่สิบสามก็พูดนะตรงนี้เลยแบบก็ เออเขาเรียกว่าอะไรมันก็เป็นเสน่ห์ของการวิ่งแหละมันก็มี race ที่เราจะแบบทำทุกอย่าง perfect ทุกอย่างเออแล้วมันก็จะมี race ที่แบบ อย่างนี้แหละเออซึ่งวันนี้มันก็เป็นเป็นวันที่ งานแข่งมันออกอีกด้านหนึ่งนะครับผมมันก็ไม่ได้เป็นไปตามอย่างที่เราหวังนะครับมันก็โอเคมันก็เป็นเสน่ห์ของกีฬานี้ไม่เป็นไร นะครับก็ตอนนี้ก็คงรักษาตัวให้หายได้เร็วที่สุด นะเพราะว่าแบบเออมันก็ยังมีแบบอะไรรออยู่แล้วก็ เวสใหญ่มันไม่ถึงเดือนแล้วอะไรเงี้ยเออก็ ค่อนข้างจะเซ็งๆที่แบบมันมาเป็น ช่วงเวลานี้อะไรเงี้ยเพราะว่า มันมันควรจะเป็นพีคใช่ไหมแล้วก็ เป็น taper อะไรเงี้ยซึ่งมันไม่ควรมีอาการแบบบาดเจ็บหรือว่ามีอาการแบบป่วยมารบกวนแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าเราจะได้วางแผนถูกว่าเราจะไปเท่าไหร่อะไรเงี้ยซึ่งตอนนี้ก็ ยังไม่รู้เลยครับเหมือน ก็ ที่คิดคิดไว้มันก็ เอ่อ จะวิ่งดีไหมอะไรเงี้ยมัน มันมันอาจจะต้องแบบปรับแผนกันนิดนึงหรือเปล่า แต่ว่าก็ยังอยากให้ best case มันแบบวิ่งตามที่ เราอยากจะวิ่งได้นะเออตามเป้ามาราธอนใหญ่ของเราเนี่ยอยากอยากจะยึดตรงนั้นอยู่นะครับผมก็เดี๋ยวรอ ดูอาการอีกทีนึงก็คิดว่าเอ่อ หนึ่งอาทิตย์นี้ recover แล้วก็เรียกความฟิตกลับมาสักหนึ่งอาทิตย์ สองอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์นิดๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวดูกันว่า เป็นไงหน้างานนะครับก็คิดว่ายังมียังมีอยู่แหละเพราะว่าซ้อมมาก็เยอะซ้อมมาตั้งแต่ต้นปีนะครับผมก็น่าจะมีแบบเอออะไรเหลือ อยู่นะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับทุกคนนะครับผมสำหรับยี่สิบเอ็ดโลแล้วก็สิบโลนะครับผมก็ใครได้ พี บี ก็ยินดีด้วยนะครับผมก็ จบไปแล้วสำหรับงานการมิน ปีสองพันยี่สิบห้านะครับผมก็น่าจะสนุกสนานแต่ว่า รูท ครั้งนี้มันมันค่อนข้างจะหนักนิดนึงเพราะว่าหนึ่งถนนมันซ่อมด้วยแล้วก็แบบซ่อมไฟด้วยมันเลยทำให้ทางมันมืดก็ เห็นหลายเคสและที่แบบเจออุบัติเหตุกันนะครับผมก็อย่าลืมแบบรีบรักษาตัวนะครับผมแล้วก็แบบเออถ้าใครเจ็บหรือใคร เอ่อเกิดอุบัติเหตุอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องรีบนะครับผมก็ค่อยๆกลับมาค่อยๆค่อยๆฟื้นตัวกลับมานะครับก็ด้วยความเป็นห่วงนะครับผมก็ยังไง ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับผมก็เจอกันคลิปหน้า